Hey, focus!
นี่คือเจสซี่ตามงาน จะอู้งานก็ไม่ ได้
Hey, Cloud, over here!
ถึงกับต้องวิ่งออกมาตามเลย และนี่ก็คือบ้านของเจสซี่ ซึ่งเป็นหนึ่งในภารกิจ
Why don't you wait around the corner over there?
แต่คลาวไม่ได้ถูกรับเชิญให้เข้าบ้าน
Okay.
It's a shame you won't get to try the Midgar special.
ถึงแม้ว่าคลาว อยากจะเข้าบ้านเจสซี่มากเท่าไหร่
I would have really liked
แต่ก็ไม่สามารถเข้าได้ ปิดประตูอัดหน้าด้วยอีก
Go in through the back door when the coast is clear.
แต่จริงๆแล้วนี่คือแผนของเจสซี่
The signal will be obvious.
แมวสวยมาก กราฟิกประตูไม่ต้องมีแต่แมวต้องเนียนไว้ก่อน สังเกตดูได้ว่าประตูในเกมนี้แทบ ไม่มีพื้นหลัง
Once the lights come on.
คลาวได้เข้ามาขโมยบัตรผ่านของพ่อเจสซี่ ซึ่งทำงานอยู่ที่ชินละ
Thanks.
เจสซี่ไม่กล้าลงมือเอง ซึ่งพ่อของเจสซี่นั้นนอนเป็นเจ้าชายนิทราอยู่ คลาวถือวิสาสะหยิบรูปภาพของเจสซี่ขึ้นมาดู รูปภาพที่อยู่บนกำแพงนั้น นั่นคือเจสซี่ตอนเด็ก เธออยากเป็นนักแสดงมานานแล้ว หลังจากเสร็จภารกิจ
Bingo.
เจสซี่ก็พาทุกคนหนี ด้วย
I half figured my dad got it wrong, but nope.
ร่มชูชีพ
They're here just like he said.
เพื่อ กลับไปยังสลัมที่ทุกคนอาศัยอยู่
Parachutes?
This is where Jesse lives.
เจ้าเวจได้แนะนำบ้านของเจสซี่ ให้กับคลาวดู
Men are not allowed inside.
นี่คือบ้านของเจสซี่ผู้ชายห้ามเข้า
Hmm.
And one more thing, bro.
และเตือนไว้อย่างหนึ่งนะ
It's all a game to her.
ทุกอย่างเป็นเกม สำหรับเธอ
Don't fall for it.
อย่าหลงกลซะ ล่ะ
You lost me.
นายทำฉันงงแล้วเนี่ย
<laughs> Life's a stage and love's the play.
<laughs> ชีวิตคือการแสดง แล้วก็เอาแมวมาให้ดูอีกสามตัว
Okay.
งานแมวต้องเนียนไว้ ก่อน
Thanks for seeing me home.
เมื่อกลับมาอีกทีหนึ่งพบว่าเจส ซี่มาที่บ้านแล้ว
Well, if it isn't Cloud Strife.
คลาวใช่ไหมเนี่ย
Was wondering when you'd show up.
คิดอยู่เลยว่าจะมาเมื่อไหร่
Without further ado,
ไม่เสียเวลา นะ
here you are.
นี่ไงเอารางวัลไปได้มาสามอันแล้วนะฮะ ลูกแก้วจากเจสซี่
Thanks for stepping up, Merc.
Hmm.
And now for the cherry on top.
และตอนนี้ นี่คือของแถม
Oh.
โอ้โห ขาไปก็กอด ขากลับก็ กอด
Okay, I get it. Mind letting me breathe?
เข้าใจ แล้ว ฉันหายใจไม่ออกเนี่ย
Depends. Mind coming over tomorrow night?
พรุ่งนี้มาหาฉันได้ไหม
My roommates should all be out for a while.
รูเมทฉันไม่อยู่นะพรุ่งนี้
Are you seriously that desperate?
พูดจริงเหรอเนี่ย พูดอะไร บ้าๆอย่างนี้เนี่ยปล่อยได้แล้ว
Just let go already.
Only if you promise to come back tomorrow night.
สัญญามา ก่อนสิว่าจะมาหาฉันพรุ่งนี้
Deal?
พรุ่งนี้ตอนกลางคืนด้วยนะ ไม่สัญญาหรือว่ามันไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอน
<sighs> No promises,
ไม่สัญญา นะ
but I'll think it over.
เดี๋ยวต้องลองคิดดู
Really?
อีกทีหนึ่งจริงเห
You will?
รอ
I bake a mean pizza, I'll have you know.
เดี๋ยวฉันจะทำพิซซ่าให้กินเลยนะ
You just leave everything to me.
แค่นายมาก็พอแล้วแหละ
It'll be great.
เดี๋ยวทุกอย่างเดี๋ยวฉันจัดการเอง
<laughs>
<laughs>
Nighty-night.
ฝันดีนะ
Psych.
นั่นไง เป็น signature ของเจสซี่นะครับ ไซค์
<sighs> Bad idea. Bad idea. Bad idea.
แล้วทำปุ่มไว้ให้เปิดทำไมเนี่ย จะเปิดก็ไม่ได้ คราวนี้แบบปฏิเสธบ้างนะฮะ
Not happening.
มันไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอน
Ah, sorry. Little too in your face?
งั้นขอโทษแล้วกัน ขายหน้านิด นึง
I'll just have to change it up then.
งั้นฉันก็เปลี่ยนใจแล้วเหมือนกันแหละ
<laughs>
<laughs>
Nighty-night.
ฝันดีนะ ไซค์
Psych.
หลังจากที่คลาวกลับมาที่ห้องเพื่อพักผ่อน มีคนเคาะประตู
Cloud?
นั่นคือทีฟ่า
Yeah.
และประตูก็ไม่ ล็อกด้วยนะ
You were out for a while.
ทีฟ่าก็เปิดเข้ามาอย่างไม่ต้องขอ อนุญาตอะไรเลย
Just walking.
Oh, it's pretty late, huh?
เขามาคุยแค่นี้ แล้วก็กลับไปนอนต่อ
I'd like to catch up more, but we should probably both get some sleep, yeah?
ห้องอยู่ ติดกันด้วยนะเนี่ย แล้วตอนเราเปิดประตูห้องทีฟ่าไม่ยอมให้เปิด
Yeah.
Good night, then.
มีแต่คนบอกฝันดีอ่ะ ในเช้าวันรุ่งขึ้น ได้เกิดเหตุการณ์บางอย่าง เจ้าพวกผีที่เราเคยเห็นตอนที่เจอ
What's wrong?
กับแอลิสนั้น
Come with me!
ได้ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
Quickly!
คราวนี้เหมือนว่าทุกคนจะมองเห็นเหมือนกัน เจ้าพวกวิญญาณเร่ร่อนพวก นี้เหมือน
We were getting ready to set out when those things showed up and came after us.
จะมีนัยสำคัญบางอย่าง เกี่ยวกับเนื้อเรื่องในภาค นี้
The others?
ซึ่งตอน นี้เรายังไม่รู้ว่ามันคือ
Barret and Jesse are holding their ground, but for how long?
อะไร
I don't know.
ในรอบนี้เหมือนพวกมันมาเพียงแค่ถ่วงเวลา
You gotta be kidding me.
ไม่ให้คลาว กับทีฟ่าไปหาพวกเพื่อน
It's like trying to fight a hurricane!
แต่ทั้ง คู่ก็พยายามไปหาพวกเพื่อนให้ได้ เจสซี่ได้พลาดท่ากับวิญญาณพวกนี้
Jesse!
Damn it!
ล้มลงมาบนพื้น
Jesse.
หลังจากทำร้ายเจสซี่จนบาดเจ็บพวกมันก็หายไป
You okay? Me and my two left feet.
เจส ซี่เหมือนจะมีปัญหากับขาอยู่ตลอดเวลา
Oh,
ตั้งแต่ช่วงแรกของเกม แล้ว
easy now.
โอ้โห เจสซี่กอดพี่คลาว อุ้ม
God, this is so embarrassing.
ทีฟ้า บอกว่าต่อยได้ก็ต่อยไปแล้วเนี่ย
Hate playing the damsel in distress.
It happens.
Turtle.
กลายเป็นว่าค ลาวต้องมาทำงานแทนเจส
Not much of one.
ซี่แล้วก็เวด
I know, I know, but that doesn't do anything for butterflies in my stomach.
พร้อมกับขึ้นค่าตัวมานิด หน่อย
Don't look at the fan!
ระหว่างปฏิบัติภารกิจ
Whatever you do!
ทีฟ้าเตือนว่าห้ามมองไปทางพัดลม
That.
แต่ว่าที่พัดลมมันมีลูกแก้วอยู่
Hey, don't be a dumbass! Tifa told you not to look at the fan!
ไบเลตก็เตือนว่าห้ามมอง แต่มันมีลูกแก้วอยู่นะ
Made it through in one piece.
ลูกแก้ว summon ซะด้วย
Think that took a couple.
ลิฟต์ข้างหน้าตัวนี้เป็นลิฟต์ที่นำทางไปยังพัดลมที่เราเห็นเมื่อกี้ เพื่อไปเก็บลูกแก้ว
Where could they be going?
ระหว่างไปนี่คือไบเลตก็ร้องเพลงนะฮะ บอกว่าจะไป เก็บสมบัติ
Embarking on an adventure to find some treasure?
ระหว่างเกมที่เล่นถ้าเกิดมีใครทักอะไรขึ้นมา แสดงว่ามีเหตุการณ์หรือว่ามีของอยู่ใกล้ๆ ก็ห้ามพลาดนะฮะ แล้วบอกว่าห้ามมองพัดลม นี่คือลูกแก้ว summon ซึ่งไม่ได้หาง่ายๆนะครับ เพราะว่า summon อสูรขึ้นมา นั่นคือโจโกโบะกับเจ้า
This is summoning material.
ม็อกเกิลนะครับ เจ้าม็อก
Wow.
ตัวขาว
What kind of badass will pop out of this
มีเสาอากาศอยู่ข้างบน
We'll see.
ใส่ทีฟ้าดีกว่า ประตูบานนี้ก็เช่นกันนะฮะ เป็นประตูที่ไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่อง เ ข้าไปเก็บของอย่างเดียว
This would be the
That's right. But we gotta do it several times.
ซึ่งใช้ puzzle เดียวกันกับเนื้อเรื่องหลักที่เราเปิดประตูไปแล้วเมื่อกี้นี้
huh, tightwads. But hearing that
แต่ว่ายากกว่าเดิมนิด
just makes me want to rob 'em more.
นึง
Three, two, one.
เป็นการเลื่อนสวิตช์ให้พร้อมกับทีฟ้า
Um,
เลื่อนยังไงมัน ก็ไม่ตรงสักที
breathe when I breathe.
และแล้วก็ผ่านมาได้แบบงงๆเหมือนกัน ประตูเปิดขึ้นมา ข้างในจะมีอะไรซ่อนอยู่ ได้ achievement ด้วยนะ เป็นที่เก็บ materia สีม่วงนะครับ Magic Up
We don't have long to get clear.
หลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจ
Take Tifa and get out of here!
ทางที่มุ่ง หน้าไปนั้นได้ขาดลง
I... I was wrong about you.
กลาย เป็นว่าคลาวต้องแยก ตัวจากเพื่อนไปสักพักหนึ่ง
This ain't the end of the line for you or me.
แล้วมาเจอกันใหม่
Come on!
บาเลตต้องพาทีฟ้าหนีไปก่อน ส่วนคลาวนั้น ตกลงไปข้างล่าง หลังจากตกลงมา ภาพในจิตสำนึกคลาวได้มองเห็นพวกวิญญาณพวกนั้นอีกครั้งหนึ่ง
Hey, buddy. You okay?
ซึ่งกลายเป็นว่าเราได้เห็นคลาวสองคน
Yeah.
เป็น เสียงของคลาวที่
Made it through with just a
พูดกับตัวเอง
couple of scraped knees back then.
หรือว่านี่คือคลาวในอีกมิติหนึ่ง
Back What do you say?
ระหว่างเล่นเนี่ยเราจะเห็นได้ ว่าคลาวมักจะมีภาพหลอนโผล่ขึ้นมาอยู่เป็นระยะระยะ
Join us? Never mind about that. Right now, you need to focus on yourself.
เหมือนเห็น เหตุการณ์บาง อย่างที่เกิดขึ้นมา หรือว่าเป็นโลกคู่ขนานก็ไม่แน่ใจนะฮะ
Move something. Anything. Hey, uh, who are you?
แต่แล้ว
Who are you?
อยู่ๆคลาวก็กลายเป็นซิฟิลอส
I am your everything.
ฉันคือทุกๆสิ่งของนาย
Hello in there.
หรือว่าเขาคนนี้คุมทุกอย่างไว้อยู่
Maybe you're not okay.
ฟื้นขึ้นมาคลาวได้เจอกับแอลิสอีกครั้งหนึ่ง
Ah, he lives.
ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
Finally awake, are we?
ตื่นสักทีสินะ
You're...
เธอ
Aerith. It's Aerith.
ฉันชื่อแอลิส
And you are?
แล้วนายคือ
Cloud.
ฉันชื่อคลาว
Nice to meet you again.
ยินดีที่เจออีกครั้งหนึ่งนะ
Again, huh?
อีกครั้งหนึ่งเหรอ
What? You don't remember?
อะไร จำไม่ได้เห รอ
What about the flowers?
ดอกไม้พวกนี้ไง
Oh, the flower girl.
อ๋อ
Fell right into my flower bed.
เธอตกลงมาที่กองดอกไม้ของฉันน่ะ
Lucky for you.
โชคดีจริงนะ
Like, really.
S- sorry, I didn't mean to.
เออ ขอโทษฉันไม่ตั้งใจจะเหยียบ
Don't worry about
คลาวเห็นภาพบางอย่างปรากฏขึ้นมาอีกแล้ว และภาพนี้ ใครที่เคยเห็นภาคเก่าก็น่าจะรู้นะเป็นฉากอะไรนะครับ
Bet you just don't know how to use it.
แต่เหมือน ว่าคลาวก็ยังไม่รู้นะฮะว่ามันคืออะไร สัญญาณพวกนี้คืออะไรกัน
Could be. He's my bodyguard.
เพิ่งจะทำภารกิจเสร็จยังไม่ได้พักอะไร
And a soldier.
เลย
Pretty cool, huh?
มาเป็นบอดี้การ์ดให้กับแอลิส
A soldier?
ป้องกันแอลิสจาก
Ex-soldier.
พ่อหนุ่มชาวล็อก
Well, what do you know?
เจล็อก
You've got the eyes at least.
เลโน่
Weird.
ระหว่างต่อสู้
They're not attacking.
เราพบว่าพวกวิญญาณพวกนี้นั้นไม่ได้มาทำร้ายนะฮะ
Come on.
แถมคราวนี้มาช่วยด้วยซ้ำ
Huh?
มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะฮะ อยู่ๆวิญญาณก็มา ช่วย
Saved me.
บางครั้งก็มาทำร้าย บางครั้งก็มาช่วย มันคืออะไรกัน หลังจากหลบหนีมา ได้นะฮะ
You good?
คลาวก็นึกขึ้นได้ว่ายังไม่มีฉากสวีทกับแอลิสเลยนี่นา
Hmm.
ได้แต่คิดแล้วก็สงสัยนกบินผ่านมาตัวหนึ่ง
My hero.
เอ๊ะคุณคุณ
My hero!
ไปเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ดีไหมคลาว ใครก็เรียกว่าฮีโร่ ใครก็บอกฝันดี จะดวงดีอะไรป่านนี้คลาว รีเมคนี่เพื่อนายเลยใช่ไหม